ผู้ชมครับปีนี้วงการบันเทิงเนี่ยสื่อต่างๆคึกคักกันมากๆโดยเฉพาะกระแสข่าวความรักของคู่รักดาราที่หลายคนกำลังให้ความสนใจแล้วก็ลุ้นว่าเอ๊ะคู่ไหนจะรักกันคู่ไหนจะเลิกกันบ้างปีห้าเจ็ดนี้อยู่ดีๆก็มีหมอดูใจกล้าไม่กลัวโดนระเบิดนะฮะได้ทำนายออกมาแล้ววันนี้อีกหนึ่งคนแหมสถาปนาตัวเองเป็นหมอดูแล้ว
เออ
เป็นหมอดูหรือเป็นดารานี่
อืม อะไรนะฮะ
จะเป็นหมอดูหรือเป็นดาราคะ
จริงๆเนี่ยความใฝ่ฝันในชีวิตเนี่ยไม่ได้อยากเป็นเอาต้อนรับก่อน
อาค่ะขอต้อนรับก่อนแล้วกันค่ะคุณซันนี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะสวัสดีสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะ
สวัสดี ซันนี่ยูโฟ
ก็ใช่ไง
คะตอนเช้า
เดี๋ยวก่อนเราเข้าใจเลยผิดเปล่า
อ่า
ทำไม
โหแก ผมทรงเดียวกันเลย
อ้าวก็ตั้งแต่ตอนออกยูโฟมาเนี่ยไอดอลฉันน่ะมายุรานะยะนี่
จริงอ่ะ
ฉันก็ต้องไว้ตรงนี้สิ
แต่แต่แต่เคยสัมภาษณ์ก็สมัยเจ็ดสีอะไรเงี้ยโอ
เออ
โอ้เจ็ดสีคอนเสิร์ตเหรอเมื่อก่อน
โอ้ยออกล่าสุดที่เจอกับเอ่อพี่ตั๊กนี่น่าจะเป็นสบายสบายสายมยุรา
ใช่แล้วเราไม่เจอ
นานนานมาก
เออ
กันนานนี่ทรงเดียวกัน
นานมาก
เมื่อ
เลย
ทรงเดียวกันเลย
วานนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ไปจัดแฉแต่เช้าแทนให้หนึ่งวัน
เป็นหมอดูแล้ว
คือตอนนี้ผมเพิ่งทราบ
เออ
อ่าฮะ
นะว่าว่าคุณเป็นดีเจแฉแต่เช้าแล้ว
อืม
ค่ะ
เป็นมานานหรือยังเพิ่งเป็นเมื่อวานวันแรก
เพิ่งเมื่อวานเทปแรก
เพิ่งเริ่มเริ่มผังแรกของปีห้าเจ็ดนี่แหละ
อืมอืม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เออเล่าเล่า
สนุกมากแล้วก็จะบอกกันว่าเออเป็นรายการที่มีความน่ารักอยู่ในตัว
ครับ
เพราะว่าการที่แฉอะไรคนคนอื่นเนี่ยคนมักมันจะมองในทางที่ลบ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่บางทีเนี่ยเราเป็นการหยิบแต่ละอย่างขึ้นมาพูดเนี่ยให้มีสีสัน
อืม
ในลักษณะของการเป็นคำเป็นคลื่นวิทยุมากกว่าแล้วเราก็พูดถึงแต่ละคนแต่ละคนในลักษณะที่อย่างเมื่อวานเราพูดถึงพี่จิ๊กนวรัตน์
อืม
ครับ
อ้าวว่ามีการไปทำศัลยกรรม
อ่า
ก็ลงดิฉันเต็มเต็มล้วนๆเลยว่าตกลงเนี่ยไปทำแล้วเปลี่ยนโงเ่เฮงจริงหรือเปล่า
อืม
อืมอืม
อ่า
หรือทำว่าเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็จะหยิกแกม
อ๋อเอาเรื่องนี้มา
แล้วคุณรู้เรื่องศัลยกรรมเหรอคุณไม่เคยทำนี่ใช่ไหม
หยอก
กลัวสิกลัวสิ
ซันนี่
ศัลยกรรมเนี่ยไม่เคยมีอยู่ในหัวดิฉันเลยเพราะ
อะไร
เออ
มันมีอยู่เต็มตัวไปหมดเลยค่ะ
<laughs> ไม่ไม่อยู่ในหัวมันอยู่ทั้งตัว
สิ่งหนึ่งที่นางยังไม่ได้ทำ
เออ
คือ
คือ
เฉาะ แล้วนางก็ไม่คิดจะเฉาะด้วย
อ่า อ่า
เขาเลยรู้หมดเลย
ถามที่ทำไมไม่คิดจะเฉาะ
ทำไมไม่คิดจะเอาน้องชายไปออก
ไม่เป็นไร คือหมายถึงพวงกุญแจที่มีอยู่เนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าถ้าเฉาะแล้วมันเอ๋อจริงป่ะพี่
มันเออเออไง
นี่เอางี้ดีกว่าคือเฉาะเฉาะไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่ไปแต่งงานแล้วให้ให้ลูกให้บุตร
ฮะ อืม
ยังคิดจะมีวันนั้นอีกเหรอ
อันนั้นนะต้องเป็นความคิดมดดำแล้ว
ไม่แต่เมื่อกี้ทำไมนะถ้าถ้าเกิดว่ายังไงนะ
คือถ้าสมมุติว่าเราไปเป็นลูกสะใภ้ใครเนี่ยใครเขาจะอยากได้กระเทยที่ไม่สามารถคลอดบุตรหรือมี
อืม
อ๋
ทายาทให้ได้ถูกไหม
อืม
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราเก็บของเราไว้อย่างนี้ดีกว่า
อืม
เออ
นะคะ
นางยังจะทำลูกอีกเหรอ
ก็ไม่รู้สิยังงง
ไม่หมายถึงว่าถ้าเราถ้าเราเป็นกระเทยที่แปลงเพศแล้วอะเราไม่สามารถคลอดลูกได้เนี่ย
อืม
ใครก็จะรับเราเป็นสะใภ้
อืม เพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อย่างนี้ชาคริตก็ไปหย่ามาสิหรือมาแต่งกับฉัน
เออ
เออ
กล้าคิดเนาะ
เอาละสิ
ระหว่างวุ้นกับซันไอ้นี่เนี่ยใครเซ็กซี่กว่ากันชาคุณว่า
เออ
โอ้ยมันคนละโลกเลยนะ
เออ
คนละ
โทษ
เดี๋ยวพูด
แบบคนละแบบ
ทีโทษที
พูดพูดดีๆคนละโลกมันมีสามโลกนะ
อันนี้
คนละแบบโลกที่ดีแต่มีคนละแบบเออ
เออโลกที่ดีใช่ไหมแต่ก็ขอบอกกันว่า
นะ
เออทุกคนที่เจออยู่เนี่ยคุ้นเคยมานานแล้วเราก็เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ว่าชาคริตเนี่ย
ใช่ เคยเจอตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลย
เจอตั้งแต่สมัยที่แบบ ถอดรองเท้าแบบรีบอกมาแล้วแบบโอ้โหต้องไปล้างอ่ะ
ล้างอะไร
ล้างเท้าอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
คือยุงตกมาตายอ่ะ
เวอร์นะ
ไอ้ตอนนั้นเขาติด
ไม่ขนาดนั้น
ขนาด
เธอ
ตอนนั้นเขา
นั้น
ชาคิดเอง
ติด
เลยเหรอ
ฉันจำได้นะแท็กซี่ไปฝั่งธนแล้วเธอถอดรองเท้าในรถอ่ะ
อ่า อยู่อยู่โรงเรียนนานาชาติไง แล้วตอนนั้นเราก็แบบเออมีแบบว่าพี่ๆเขาแบบว่าให้ไป
อ่า
cast หนังให้ไปอะไร แล้วเราก็เป็นเด็กแบบเล่นบาสที่โรงเรียน
ไปแคส
อ่าอ่า
นึกออกป่ะก็ต้องใส่รองเท้าลงบาสบาสตลอดเวลาแ
อ่า
อ่าได้ไง
ต่ไม่ใส่ถุงเท้า
โอ้
แล้วคุณเข้าใจป่ะแล้วก็เล่นทุกเบรกก็เหม็นเลย
ก็เหม็นดิ
เอ
ดิ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะฮะ
อ๋อ
เออเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนี้
นี้หอมเดี๋ยว
เดี๋ยว
แต่งงานแล้ว
นี้หอม
นี้อ่าเดี๋ยวนี้หอม
แต่งงานแล้วไม่
อ่ะ
แล้ว
เป็นแล้วเออ
พี่ชอตน่าจะน่าจะน่าจะให้คอมเมนต์บ้างใช่ไหมว่าไง
เห็นเออ เห็นอะไร
ก็เมื่อวานอ่ะอย่าง เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วก็ลักษณะของที่โปรดิวเซอร์มารายงานให้ฟังก็คือบอกว่าใช้ได้ค่ะเรตติ้งกระฉูดดี
ครับ เออ
นี่
เออ
เพราะว่าเป็นความแปลกอีกแบบหนึ่งที่คนจะเห็นเราในลักษณะหนึ่งและงานแบบนี้เนี่ยคือ
อืม
คงต้องใช้วิธีไสยศาสตร์กันเยอะหน่อย
เออ
อืมยังไง
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าคือในลักษณะการร้องเพลงเราก็ทำมาแล้วนะคะทำมาในหลายๆอาชีพที่อยู่ในวงการบันเทิงแต่ว่ารออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่วันหนึ่งเราจะได้เป็นพิธีกรเต็มๆกับเขาสักที
ครับ
อืม
เหมือนผมเลยเมื่อวานนี้ก็วันแรกมารายการสด
ได้จัดใช่
จะรอดไหมวะจะรอดไหมวะ
กลัวใช่ไหมกลัว
รอเธอไม่ต้องกลัวเธอไหลปลาไหลอยู่แล้วจะไป
เออ
สไตล์เป็นยังไงสไตล์ของของ
เหมือนมดดำไหม
สไตล์
ซันนี่เออ
หรือไม่เหมือน
ไม่เหมือนใครจะไปกล้า
ไม่เหมือนคือคือ
ว่าแบบว่า
เหมือน
ไม่ได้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 มาพูดแล้วฆ่าดาราใช่ไหมไม่ไม่มีแบบนั้น
ว่าแรงๆหรือเปล่า เออ
เออแต่
ไม่ไม่ไม่ฆ่าเพราะว่าเข้าไปถึงปั๊บเนี่ย
วูดดี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววูดดี้แอบแอบเดี๋ยวก่อนเงียบก่อนเลยวูดดี้พูดคิดดีทำดีอีกแล
อะไร
ไม่ไม่คือ
้ว
เอ
ไม่มีการเผาดารา
โธ
อ
ให้ใ
่คิดดี
เอาเข้าไป
ห้ดารามาฟ้อง้ร้องอะไรอย่างงี้ไม่มีไม่มี
ทำดีอีกแล ว
ไม่มีไม่มีเพราะว่าคือเข้าไปในฆ่าตัวเองก่อน
เออ
อ่า
เขามีกฎไว้ว่ากฎเหล็กอยู่วงการบันเทิงจะไปทำอะไรเนี่ยฆ่าตัวเองให้ตาย
อะไรคือ
อ่าจะพูดถึง
ก่อน
อ่า
ใครต้องเอาวกกลับเข้าตัวเองให้ได้
ถูกถูกต้องถูกต้อง
แล้วเมื่อวานนี้คุณพูดว่ายังไงอันดับแรกเลยคุณค่ายังไง
อันดับแรกคือก็บอกว่าพี่จิ๊กนวรัตน์เนี่ยทำศัลยกรรมเพราะว่าจริงๆแล้วดวงก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตกยางออก
เออ
อ๋อ
และนางก็เป็นคนที่ไปแต่งหน้าศพทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องการกุศล
อ่า
อ่ะ
ถูกไหมฮะทำบุญเพราะนั้นเนี่ยนางก็เลยทำทีเดียวคือลักษณะความฉลาดของนางเนี่ยก็ไปทำปากให้เป็นกระจับ
อ่า
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นการลดทอนอุบัติเหตุ
มันเกี่ยวไหม
อ๋อเหรอนางไปทำปากมาเหรอ
เออ
ใช่เป็น
ใช่
เอ้าก็วันนั้นคุย
กระจับไง
อ๋อ
กันเนี่ย
ทำปากเป็นกระจับ
หยักหยัก แล้วแล้วคุณกัดตัวเองว่า
เออ
ก็กลับบอกว่าคือโอ้แค่ปากแค่นี้จะไป พูดถึงทำไมเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออทั้งเต็ม steam
โมดิฟายทั้งตัว
อย่าถามว่าทำตรงไหนบ้าง
อ๋อทั้งละ
ตรงไหนที่ไม่ได้ทำดีกว่า
เออ
ตรงไหนที่เหลือดีกว่า
เออเออ
เอาอย่างนี้
ก็คือเหลือพวงกุญแจนั่นแหละ
อยู่ดีๆคุณมาเป็นหมอดูจากแบบว่าคนที่แบบไม่น่าจะเป็นหมอดูได้
เมื่อเช้าที่ห้องแต่งตัวคุณถามไม่ใช่
ไม่คือถ่ายถ่ายถ่ายเล่นๆหรือว่าดูแบบซีเรียสจริงจังพี่
ดู
จริงจังค่ะ
จริงจัง
เมื่อเช้านี้คุณถามในห้องแต่งตัวว่าไงคุณยังตกใจเลยใช่ไหมว่าว่า
เออว่าดู
ถามว่าอะไรนะ
ดูเขา
เขารู้
ดูเออใช่ดูดูมานานแล้วครับ
อ่าให้ถามอะไรอย่างหนึ่งก็ได้ตอนนี้สดๆ
เอาใครวูดดี้ให้วูดดี้แอปถามเลยสิ
อุ้ยใช้อันนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันดูดูมานานแล้วแล้วทำไมสมัยก่อนใช่ไหมตั้งแต่
โอ้โหเปรี้ยวปริส
อืม
เข้าวงการทำไมไม่เปิดตัวแล้วว่าคุณเป็นหมอดู
เขาดูได้ เขาดูได้
ต้องบอกก่อนว่าดูมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้บอกอะไรใครเลย
กี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วครับพี่
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
แต่
ยี่สิบแล้ว
อ๋อ
ทำไมไม่บอก
คิดเขาทักอะไรตรงหมด
เออ
ทำไมไม่บอกเพราะอะไร
คือจะบอกไปเพื่ออะไรให้ตัวเองดังเหรอคิดว่าฉันต้องใช้ความเป็นหมอดูมาหากินเหรอไง
อ๋อ
อืม
ดูอะไรอ่ะ
แต่แต่ตอนนี้เนี่ยเราชีวิตเราสบายขึ้นแล้วเราสู้ชีวิตมาได้แล้วฉันก็มาช่วยคนอื่นต่อก็เป็นไปไรนี่
เออ ไม่ใช่
อ๋อ
น่า
เมื่อเช้าที่คุณตอบว่ายังไงตอนถามว่าทำไมไม่บอกคนในวงการเป็นหมอดูคุณบอกว่าแค่อะไรนะเออ
ว่า อ๋ออยากจะให้เราตอนนี้คือลักษณะตอนนี้เนี่ยรายการตื่นมาคุยเราจะตื่นมาแฉแล้วใช่ไหม
<laughs> รวมกันเลย
ก็จริงๆแล้วคือเเป็นกระเทยเนี่ยก็ยอมรับยากอยู่แล้ว
เออ
ไม่รู้จะเดินบิดตูดซ้ายหรือบิดตูดขวาดี
อืม
อ่า
ก็แย่อยู่แล้ว แล้วยังบอกว่ากระเทยเป็นหมอดูจะเอาตรงไหนมาเชื่อได้
กลัวไม่เชื่อ
เออ
เอ
แต่มันต้องมันต้องสร้างความมั่นคงความน่าเชื่อถือให้ตัวเอง
อ
นึกออกไหมสมัยก่อนหมอดูหมอดูนี่ก็ต้องห่มขงห่มขาวอะไรเงี้ยแล้วถ้ามาเดินแบบนี้แล้วมานี่เธอราศีนี่จะเป็น
ก่อน อ่า อ่า
เออ กลัวคนไม่เชื่อ
บ้าใครมาเชื่อแต่สมัยนี้เนี่ยโลกาภิวัตน์ไปแล้ว
อ่า
ถ้าตราบใดถ้ามดดำยังเป็นผัวคนอื่นได้เนี่ย
ว้ายไม่
ฉันก็เป็นหมอดูได้
เออ
เอาดูดูดูดวงดูดวงดูดวงกัน
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นเกณฑ์เกณฑ์ดวงของดาราคู่รักแล้วกันที่บอกว่า
อ่ะดูลอง
อ่า
ออกออกออกมา
ดูหน่อย
ได้ก็เออยก
ถ่ายนะครับผม
คู่ไหนจะรักจะเลิก
ยกตัวอย่างก่อนว่า คู่ที่รู้สึกว่าหลงไหลส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าความรักเข้าไปได้ราบรื่นแล้วก็มีเกณฑ์ในปลายปีห้าเจ็ดหรือต้นปีห้าแปดเนี่ยข่าวฟันธงมันแน่ๆเลยว่าจะ
อืม คือ อืม
ว่า
ต้องมีการแต่งงาน
คือ
อืม
และจะต้องสมันคือคู่ของชมพู่อารยา
อ่า
กับคุณน็อต
และแพนเค้กกับ
อ๋อ
อ่า
สารวัตรหมี
อ่ากับ
อ่า
คุณคิดว่าแต่งงานแน่นอน
หมีครับผม
เพราะว่าแพนเค้กเนี่ยเล่นลำซิ่งซิงเกอร์ด้วยกันตั้งแต่ตอนเอ่อช่วงปีห้าห้าที่ซ้อมกันมาตลอดช่วงสิบเดือนเนี่ย
ครับ
ครับ
ยังยังคบยังไม่ถึงวันนี้กับสารวัตรหมีเนี่ยช่วงนั้นยังเป็นสองปีที่แล้ว
อืมอืม
เราก็คือดูให้ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วว่าคือคนนี้น่ะใช่
อ๋อ อ๋
อื
ตอนตอนที่
ม
อ
จัดการเลย
ตอนที่สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยเกิดมาคุยได้กลิ่นแล้วนะมดดำได้กลิ่นว่าคู่นี้มีสิทธิ์แต่งในปีนี้ เหมือนกับพร้อมแล้วล่ะเขา
ของเขาจริงๆ
เขาก็มีข่าวออกมาแล้วว่าจะแต่งมิถุนายนแต่ปรากฏว่าเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่
พร้อมแล้วล่ะ ฮะ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ก็ยังไม่ได้มี plan
ไม่ใช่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 
แต่ตอนนั้นคือก็มีข่าวออกมาว่าโอ้โหตายนักข่าวไปตามแพนเค้กเยอะมาก
อืม
อ่า
อืม
สรุปว่า นึกว่าแพนเค้กจะแถลงข่าวแต่งงาน
เออ
ปรากฏว่าแพนเค้กเปิดยา
บทผลิตภัณฑ์
ยาสตรี
สตรี
อ่าอ่า
สตรี
ยาสตรี
อ่า
ยาสตรี
สรุปว่าคุณว่าน่าคู่นี้น่าจะไปได้น่าจะแต่ง
คู่นี้ไปได้แน่ๆเพราะว่าเป็นคู่ดวงคือเนื้อคู่จริงๆ
อ่า
อืมอืม
อืม
และอ้ำกับอ่า
แอมคุณแอ
แอม
แอมล่ะ
มคุณแอม
อ่ะอ้ำแอมเนี่ยอันนี้เราไม่แช่งนะ
อ่า
เราพูดตามเนื้อความจริงๆเลย
เฮ้ออ้ำสายตรงนะ
ดวง ดวงอ้ำเนี่ยเขาเป็นดวงผู้หญิงดวงสูง
ครับ
ดวงสูงหมายถึงว่าดวงสูงจะมีอยู่สามแบบดวงสูงแบบแรกก็หมายถึงว่าคือดวงสูงในขณะที่ถ้าผู้ชายดวงไม่ได้ตามเขาทัน
ไม่ถึง
หรือระดับไม่ถึงจริงเนี่ยคือก็อยู่กันไม่ได้
ครับ
อ๋อดวงแข็งดวงแข็งอืม
ไม่ได้หมายถึงความรวยหรือความดังนะ แต่คือชีเกิดมาเป็นแบบซุปตาแบบที่ว่าใครจะไปไต่เท่าเขาเนี่ยมันลำบาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ชายที่เข้ามาก็ต้องแบบมีเกณฑ์ในการที่จะต้องอยู่กับเธอแล้วอยู่ได้
อืม
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบเศรษฐีมหาพันล้านอะไรขนาดนั้นไม่ต้องไม่จำเป็น
อืม ดวงต้องถึง
มันอยู่แค่เรื่องของดวงใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่เหมือนดวงอย่างดวงคู่พิตักเนี่ยดวงคู่พิตักเนี่ยก็จะมีอังคารกับเสาร์มาเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกให้เลยว่าคือก็อย่างที่ข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงสิบปียี่สิบปีที่แล้วตั้งแต่ความรักดีมากๆแต่เป็นความรักที่คือพันธุเป็นมฤตยูก็คือไม่สามารถมีลูกได้
อืม อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยืความรักก็จะจบอยู่ในที่
ม
แล้ว
สามีภรรยา
อ๋อ
แต่อยากรู้ใครแข็งกว่าใคร
อะไรแข็งคะ
ดวงดวง
อ๋อ
ดวงดวงดวง
ยังมีใครถ้าแข็งกับใครเนี่ยคือถ้าตันหาม
โอ้แต่มันต้องอยู่มันแข็งแล้วแหละไม่งั้นมันอยู่กันไม่ถึงขนาดนี้
จริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเป็นความรักที่ลงตัวเพราะนั้นเวลาความรักลงตัวแล้วคนที่เจอเนื้อคู่คนบนโลกนี้เนี่ย soulmate เนี่ย อาจจะเดินสวนไปสวนกันมาดูอยู่เยอะแต่คนที่จะมาคู่กันหรือว่าอยู่กันได้จริงๆเนี่ยน้อย
อ๋อ
ครับ
มาก
น้อยมาก
ครับ
อ่ะแล้วอย่างอย่างในปีห้าเจ็ดนี่เหลือใครมี
ที่จะไปเจอ
อืม
เกณฑ์ที่จะแต่งในปีนี้บ้างครับที่แบบว่าคนรู้จัก
อ่าชมพู่อารยาเนี่ยเดี๋ยว
ชมพู่
รู้จักกัน
ไปปลายปีเดี๋ยวลองดูจะต้องมี
อา
อ่า
เรื่องนี้ออกมามั่งแล้วก็แพนเค้กกับสารวัตรหมีอันนี้เชียร์อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
อืม
ยิ่งแต่งปลายปีห้าเจ็ดหรือต้นปีห้าแปดเนี่ยยิ่งเฮงเพราะว่าตอนนี้เรื่องกิจการหรือธุรกิจที่ทำด้วยกันเนี่ยจะยิ่งไปได้ดีได้สวยงาม
อืม
มีคู่ที่อาจจะมีปัญหาบ้างไหมที่คุณดูดูดวงแล้ว
อืม มีปัญหามีไหม?
ปัญหาเดี๋ยวมีพูดคู่หนึ่งก่อนคู่นี้ก็ทักตั้งแต่ตอนอปีห้าสี่เหมือนกันนะครับจนถึงปีห้าห้าก็คือคุยกับอย่างโอปอ
ครับ ครับ
อืม
อ๋อแม่โอปอ
หมอโอ๊ค บอกเลยว่าบอกว่านี่เธอปีห้าห้าเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับงานชิ้นใหญ่มากๆเธอก็เป็นเอ่อเป็นของแบรนด์ใช่ไหมฮะ
อืม
อาเป็นพรี
พรีเซนเตอร์อ่า
เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้รับงานใหญ่มาเสร็จแล้วก็คือข่าวปลายปีปุ๊บเนี่ยพอชนเข้าปีท้ายปีห้าหกเนี่ยข่าวเรื่องแต่งงานมาแน่ๆ
เซนเตอร์
อืม
ทุกคนจะต้องเรียกว่าที่เจ้าสาวชัวร์
ตอนนั้นทุกคนหัวเราะเนาะ
อ่า
อ่า
ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อนะ
ไม่มีใครเชื่อ
ว่าจะว่าจะแต่งใช่ไหม
อืม
เออ
ใช
เออ่
แล้วอย่างอ้ำอธิชาติกับคุณนัท
นัด
คุณนัทมีเลีย
มีเรียอ่า
อ้ามปฏิชาติน้ำมีเรียนเนี่ยถ้าเป็นความเห็นซันนี่ซันนี่คือว่า อย่าเพิ่งคิดเรื่องแต่งงานดีกว่า
อืม
อืม
เขาจะแต่งมิถุนา
เพราะว่า
เขาคบกันตั้งนานแล้วเนาะ
แล้วนะฮะ
เดี๋ยวก่อนความคิดเห็นของซันนี่คืออย่าเพิ่งคิดเรื่องแต่งงานดีกว่าเพราะคู่คู่นี้เนี่ยดวงเขาไม่ใช่ดวงแบบเนื้อคู่ปกติ
คู่นี้
เขาเรียกว่าเนื้อคู่แบบเป็นมิตรแท้
ยังไง
อืม
คือยิ่งอยู่กันไปเนี่ยอยู่เป็นตายายอ่ะนึกออกไหมอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม
ไปใช่
โอ
อือ ๆ ๆ
คื
้
เพราะว่าดวงเขาแมทช์
อก็อยู่กันได้ยาวอยู่แล้ว
คือดวงเขาแมทช์กันเป็นแบบคู่มิตรจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าแต่งงานมันคือเป็นแค่พิธี
เออ
เนื้อ
เท่านั้น
เอางี้เอางี้มีอีก
คู่
อืม
คู่หนึ่ง
ค่ะ
แตงโมโตโน่
เออเออ
โอ้โห
ต้องพูดอา
อันนี้คู่นี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเพิ่งมั่นกันสายฟ้าแลบเมื่อเนี่ย
อ่า อือฮึ
ปีที่ผ่านมา
ขอแก้ข่าวเรื่องหนึ่งก่อนอ่าแทนน้องแตงโมว่าคือถ้าบอกว่ามีการทำไสยศาสตร์และถอกมนต์ดำอะไรพวกนี้ไม่มี
ครับ
ตามดวงเนี่ยดูแล้วเนี่ยสะอาดสะอาดนะมันมีแต่ว่าถ้าบอกว่าโตโน่
อืม
หลงรัก โตโน่หลงผู้หญิงหรือโตโน่เนี่ยถอนตัวไม่ขึ้นเนี่ยใช่
อ
อืม
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าตกดาวเขาจะมีดาวเขาเรียกว่าดาวอุ่นในเรื่องของมหาเสน่ห์ของทางฝ่ายหญิงอยู่
ืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขามีการคบกันพวกนี้การสายฟ้าแลบของเขาเนี่ยมันโผล่มาอยู่แล้ว
ครับ
อืม
และยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าถ้าดาวของเขาทั้งสองคนตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าสามารถฝ่าในหนึ่งปีครึ่งนี้ไปได้ ถ้าโหรทั่วประเทศจะรู้ดีเลยว่าราหูจะอยู่ราศีประมาณปีครึ่งแล้วมีเสามาทับถ้าเขาฝ่าด่านตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยเขาจะสามารถอยู่กันต่อได้เลย
อืม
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 แต่ถ้าฝ่าด่านปีครึ่งนี้ไม่ได้ไม่สามารถข้ามได้แล้วยังมีการหาเรื่อง
ครับ
หลายๆอย่างขึ้นมาไม่ว่าใครจะหาเรื่องให้เขา
ครับ
และเขาโต้ตอบกลับไปแล้วแต่เนี่ยสามถึงห้าปีเท่านั้นก็คือสามารถขาดกันได้เลย
อ๋อเหรอ
คุณเคยดูดวงของชาคริตกับวุ้นเส้นไหม
ดูจะให้ดูเดี๋ยวสดๆเดี๋ยวนี้ก็ได้
อ่ะ
อ่าดูดู
อ่ะ
โอ้ย
ดูดู
ดู
โอ้โฮ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาบอกก่อนว่าวิชาดิฉันเนี่ยไม่ใช่
เตรียมฟัง
เออ
มานั่งเปิดลัคนาแล้วก็ดูว่าอะไรตรงไหนใครเกิดวันเกิด
เออดูดูจากอะไรดูจากอะไร
คุณทำไง
ไม่ต้องใช้วันเดือนปี
นางทักเลย
คุณทำยังไง
เกิด
เออใช้อะไร?
คุณทำยังไง
เขาเรียกว่าวิชาทิพยานต้องขอบคุณอาจารย์ปู่ประทีปอัคราอายุ เก้าสิบแปด ปีแล้วเป็น
ครับ
สอนยังไง
เอ่อเป็นพ่อปู่โหรเลย แล้วก็
อืม
ครับ
เอ่อเราเรียนกับศิษย์เอกของอาจารย์เลย
ครับ
อืม
อืม
ถ่ายทอดกันมีไม่ไม่ถึง
นี่มันยังไง
สิบ คนในประเทศไทยค่ะ
อ่า ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าทิพยาน
อ่า
ครับ
ก็สามารถถามตอนนี้ได้เลยจับยามตอนนี้แล้วบอกได้เลย
อุ้ย
อ่ะ
อยากรู้เรื่องอะไร
เหรอ
ชาคริตกับวุ้นเส้นอยากรู้เรื่องอะไร
บอกเลย
อยากรู้เรื่องอะไร
รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ลูกลูกไหม
ผมถามแทน
อ่า
ลูกมาเมื่อไหร่
ลูกมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
อ่า
จะไปมีกับเขาเหรอ
โอเค
ไม่
เหรอ
จะไปมีกับเขา
จะไปเบียร์เขา
ฉันรับท้องแทนได้ไหม
อ่า
เออ โอเค อ่ะถ้าลูกมาเมื่อไหร่ตัวนี้จะลังชี้ไปให้ดูว่าอ่าลาภะของคุณชาคริตกับวุ้นเส้นเนี่ยนะคะลาภะเนี่ยไปตกอยู่ที่กระดุมพระหมายถึงว่าการกินกันอยู่หรือการใช้ชีวิตร่วมกันถ้าลาภะมาตกที่กระดุมพระแล้วตัวกระดุมพระไปตกที่ลาภะอันนี้เขาเรียกว่าสลับอนุเกษตรกัน
อืม
แปลว่า
แสดงว่าสามารถมีช่วง
แปลว่า
ทำให้ติดลูกได้ง่ายมากๆ
แล้วเมื่อ
อืม
ในช่วงสี่เดือนนี้
ไหร่ล่ะ
อ
อื
ื
ม
มเอาละเอาละ
อ้าวแล้วทำไมไม่เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมเขาเขาไม่มีตั้งนานแล้วล่ะ
สี่เดือนนี้
แสดงว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
คือเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะคือจริงๆคนเวลามีมีเพศสัมพันธ์
อืม
อืม
ฉันชู้สาวหรือจะแต่งงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนเราจะมีบุตรเนี่ยจริงๆต้องไปถามมาก่อนนะว่าเขาถึงเวลามาเกิดหรือเปล่านะ
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้มีกันง่ายๆนะเขาบอกบางคน
โอ้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอ๋อ
ใช่บาง
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
คนถึงขั้นติดกิฟก็มีแต่บางคน
อืม
ป่อง
อืม
โดยที่แบบยังไม่ทันทำอะไรปุ๊บใช่
ปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะ
อืม
อ่า
ปุ๊บปั๊บรับโชค
เขามาแล้วเขามาแล้ว
เออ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 
อ่ะ
แต่จะบอกให้ฟังว่าชาคริตกับวุ้นเส้นเนี่ยขยันทำกันบ้านอีกสักนิดหนึ่งในสี่เดือนนี้เนี่ยอาจจะมีข่าวดี
ขยันหน่อย
เออ
เอาอย่างนี้
อ่า
เรามีคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดู
อือฮึ
อืม
ลองไปดูกันหน่อยนะฮะเราไปดูกันก่อนแล้วกัน
คลิปนี้เด็ดมากได้ค่ะ
อ่า
อ่าคลิปนี้เด็ดมากไปดูลองไปดู
อ่ะ
อ่ะ
กันก่อนลองไปดูกันก่อน
เปิดเพลงอะไรได้สนุกสนุกมาสักเพลง เฮ้ยไม่เอามาจริงๆเหรอ
อุ้ยแล้วก็ดูเป็นเรื่องเป็นราว ตัวเองดูเป็นเรื่อง
อ่ะ
อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นการเกริ่น
ทำได้ยังไง
เออ
นำ นี่คือท่าอะไรคุณซันนี่
เกิน
มันมันคือเป็นการบริหารอะไรเหรอครับพี่
เดี๋ยวก่อนฉันเริ่มฉันเริ่มสับสนฉันขอพูดกันในห้อง
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกันดูหมอไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะคือในห้องส่งทั้งหมดตอนนี้ดิฉันอยากรู้ว่าวันนี้ตื่นมาคุยเนี่ยมาทีเดียวเนี่ยเอาคุ้มเลยใช่ไหม
เอาคุ้มเลยคุ้มเลย
เอาทุกแง่เลยไหม
เออทำอะไรอ่ะ
ขอสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงที่นี่นะคะขอดิฉันได้เป็นพิธีกรในการตื่นมาคุยด้วยค่ะ
อ่า
เออ
อ่าสาธุอ่า
เอาอย่างนี้ โชว์ซิท่าบริหารของคุณหน่อย
ถ้าโชว์แล้วจะจ้างไหมอ่ะ
อ่ามดดำคุณว่าอย่างไงนะฮะนั่นที่เป็นผู้ร่วมบริหาร
เออ บ้าก็นี่ไงแชร์แต่เช้าเดี๋ยวเขาไปทำแชร์แต่เช้าไว้วันหลังแวะเวียนมาบัง
เอา มีมีข้าวกินฟรีแล้วแวะมาทำไม่เป็นไร
อ
นี่ไง
เลย
่าน่ารักจริงๆเลย
ไม่เป็นไรอยู่ใกล้วู้ดดี้กับมดดำชาคริตพี่ตั๊กเราสบายใจ
โอเค
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
โอเค
ทำเป็นพูด
ไม่
โชว์ก่อนใช่ไหมกล้อง
เรื่องอื่น
มนุษย์มนุษย์ปกติทำไม่ได้นะท่านี้
นี้นะ
นะ
เออ
คือมาทำไม่
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่ามันมีไว้ทำเพื่อ
ได้นะ
เออ
ทำไว้เพื่อ
เพื่ออะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคนอื่นก็ทำไม่ได้แต่มีเวลาเวลาเราขึ้นเวทีหรือไปไหนเนี่ยคนมักจะทำให้เราเรียกเสียงฮา
อ่า อ๋อ
อ๋อเรียกสิงห
เออ
entertain
บางทีอย่างอย่างพี่หม่ำเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าขมิบก้น
า
เออ
อ่าอย่างป่าเทศ
อ่า
แล้วเราอ่ะ
ก็จะเป็นพเยกหัวอย่าง
อ่า
เออ
เงี้ยของเราก็จะเป็นแบบนี้
ของคุณทำ หน้าอกขยับได้อันไหน
ใช่กล้อง
อ๋อเหรอ
ลองสักนิด
มาดีๆกล้องดีๆนะฮะ
กล้องดีๆนะฮะว่า
อุ้ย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 
ว้าย ว้าย
อุ้ย
มีเพลงด้วยเดี๋ยวก่อน
เอ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะ
แล้วมาตรงจังหวะด้วยอ่ะ
แล้วไม่ได้ไปพร้อมกันสองข้างนะทีละข้างยังได้อ่ะ
เออใช่ใช่ เฮ้ย
อ้อพอแล้ว
ไม่
เมื่อยมะเมื่อยมะ
แต่
ไม่
เฮ้ย
นี่
เมื่อย
เก่งอ่ะทำได้ไงอ่ะ
ซิลิโคนนางไม่ได้ชั้นเดียวนะซิลิโคนทั้งหมดกี่ชั้น
ก็เธอเรียกฉันว่าซันนี่สี่เต้าไม่ใช่เหรอ
สี่เต้าอ่ะนางมีสี่เต้าในตัวเองนะ
นี่สี่เต้า
โอ้โหโอ้อ่ะอ่ะ
เออเออเออเก่งอ่ะเก่งเก่ง
มาวันเดียวฉันขายหน้าไปทั่วประเทศ
เบรก
ตื่นมาคุย